ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงห่วงใยต่อสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร จึงมีพระดำริให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัว ตามโครงการโรงเรียนเพียงหลวง โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตสาม ตั้งอยู่เลขที่ หกหนึ่งสี่ หมู่ที่สาม ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านห้วยปู สอง บ้านห้วยมะเฟือง สาม บ้านท่าตอน สี่ บ้านร่มไทย และ ห้า บ้านห้วยน้ำเย็น จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบห้า คน โดยมีนางสาวสายใจสุวรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน รูปแบบการบริหารจัดการระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนเพียงหลวงหนึ่ง บ้านท่าตอน โดยใช้ ทรี คิว Model คิว ที่หนึ่ง Quality Control การควบคุมคุณภาพ เพื่อกำกับการดำเนินงานของสถานศึกษาให้ได้ผลตามรายการตรวจสอบและตัวบ่งชี้คุณภาพที่กำหนด ด้านการบริหาร แต่งตั้งคณะทำงาน พิจารณาบริบทของสถานศึกษา เพื่อกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา กำหนดโครงการ กิจกรรม และงบประมาณที่เหมาะสม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในกรอบระยะเวลาที่กำหนด จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน วางแผนวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่ม การลงมือปฏิบัติจริง หรือสร้างชิ้นงานโดยให้เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง ให้ผู้เรียนได้อภิปราย แสดงความคิดเห็น นำเสนอสะท้อนชิ้นงานของตนเองและผู้เรียนคนอื่นๆ ใช้สื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ และเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และ ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี คิว ที่สอง Quality Audit การตรวจสอบคุณภาพ สถานศึกษามีระบบควบคุมคุณภาพและปฏิบัติตามระบบ ด้านการบริหาร ใช้เครื่องมือการติดตามการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมต่างๆ ติดตามผลงานการดำเนินงานโดยการนิเทศในรูปแบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอนและวัดประเมินผลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand นำผลการประเมินผู้เรียนไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน วิจัยเพื่อพัฒนาหรือแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง คิว ที่สาม Quality Assessment การประเมินคุณภาพ กระบวนการประเมินผลโดยภาพรวมพบว่า เมื่อได้ใช้ระบบการควบคุมคุณภาพแล้ว ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพ ด้านการบริหารจัดการ กระบวนการวิเคราะห์และเปรียบเทียบผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามรายการตรวจสอบและตัวบ่งชี้คุณภาพที่กำหนดว่าอยู่ในระดับใด นำผลการประเมินโครงการ กิจกรรม ไปใช้ในการวางแผน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาต่อไป ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ อบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นำข้อมูลย้อนกลับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับปรุงและพัฒนา จากการบริหารจัดการระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาด้วย ทรี คิว Model ส่งผลให้ผู้เรียนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ และด้านผู้บริหาร คณะครูได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน รางวัลระดับเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลองค์กรคุณธรรม ระดับต้นแบบ จากอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับชมเชย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ได้รับการประกาศเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม รางวัลครูผู้สอนดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลครูดีศรีเชียงใหม่ รางวัลระดับชมเชย การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ จากกรมการศาสนา นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม และโรงเรียนวิถีพุทธของจังหวัดเชียงใหม่ จากผลการดำเนินงานที่ได้กล่าวมาข้างต้น ประสบความสำเร็จได้ เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน ซึ่งการดำเนินงานในทุกด้านจะมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ